มีกล้องวงจรปิดหนูก็เลยพูดว่าเขาอะมีสิทธิ์สงสัยในเรื่องนี้นะเขาเป็นลูกบ้านเพราะเขาเพราะก็เป็นตังรวมๆกันอะเขามีสิทธิ์สงสัยแล้วแค่แจ้งเดี๋ยวพวกหนูจะค่อยๆรวบรวมในข้อสงสัยไปคุยกันในที่ประชุมอีกทีนึง หลังจากนั้นก็เหมือน มีการคุยกันในเรื่องของรปรปภอ่ะรายงานเข้ามาผิดกลุ่ม มาในในกลุ่มของเจ้าบ้านในเรื่องของรถใครเข้าใครออกอ่า รองรองประธานหรือ คนนิติเนี่ยแหละเขาแอดไปบอกว่า ผิดกลุ่มไหมครับ อ่าลูกบ้านลูกบ้านคนที่คุยกับหนูเรื่องหินเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าแบบนี้ก็ดีนะคะเจ้าบ้านจะได้รู้ใครเข้าใครออกอะไรอย่างนี้ หนูก็เลยบวกหนึ่งไปในสิ่งที่ลูกบ้านคนนั้นพูดว่ามันมันก็มันก็ดีกับเรานะอะไรอย่างนี้ แต่ก็เหมือนมีการถกเถียงกันตามในแชทซึ่งหนูแคปไว้หมดแล้วหลังจากนั้นมาปุ๊บ หนูไปคุยกับบ้านเขาเสร็จ แยกย้ายกันไปหนูก็นึกว่าจบแล้ว รองประธานไปโพสต์อีกว่าด่าลูกบ้านคนนั้นสงสัยว่ากูจะคอร์รัปชันนู่นนี่นั่นสงสัยว่ากูจะกินอะไรอย่างเงี้ยแล้ว